การทำเกษตรจะเป็นเรื่องยาก หากหย่าร้างกับธรรมชาติด้วยสารเคมี การเกษตรจะเป็นเรื่องง่าย หากใช้ธรรมชาติสร้างดินที่ดีมีไส้เดือน เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอช ทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน ดินที่ดีสร้างเศรษฐีสวนปาล์ม คุณผู้ชมครับ รายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้ พวกเราจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เพื่อไปติดตามดูเรื่องราวชีวิตของสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่เขาได้ตัดสินใจหันหลังให้กับอาชีพรับจ้างติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า และหันหน้ามาทำการเกษตรเป็นชาวสวนปาล์มน้ำมันแห่งนี้ แต่กว่าที่จะกลายเป็นสวนปาล์มที่อุดมสมบูรณ์ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ พวกเขาก็ต้องผ่านการเรียนผิดเรียนถูก จนสุดท้ายก็ได้นำแนวทางเกษตรดินดี ซึ่งเป็นแนวทางที่พวกเราได้นำเสนอและได้เผยแพร่อยู่ในขณะนี้ มาสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับสวนปาล์มแห่งนี้จนประสบความสำเร็จ รายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใด คุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ การทำเกษตรจะเป็นเรื่องยาก หากหย่าร้างกับธรรมชาติด้วยสารเคมี การเกษตรจะเป็นเรื่องง่าย หากใช้ธรรมชาติสร้างดินที่ดีมีไส้เดือน เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน ดินที่ดีสร้างเศรษฐีสวนปาล์ม ความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินถิ่นภาคใต้เป็นเสมือนขุมทรัพย์ราคาแพงเพราะฤดูฝนอันยาวนานทำให้ดินแดนเขตร้อนชื้นแห่งนี้เหมาะแก่การปลูกพืชนานาพันธุ์วิถีชีวิตของเกษตรกรภาคใต้ยังคงถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น แม้ว่าหนุ่มสาวส่วนใหญ่จะพลัดถิ่นไปทำงานในเมืองต่างบ้านเหมือนกับเด็กต่างจังหวัดในภาคอื่นๆแต่ความเป็นเกษตรกรยังคงฝังรากลึกในผืนดินถิ่นนี้ นานมากแล้วที่ชาวบ้านในตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชได้สืบทอดความเป็นลูกชาวไร่ชาวสวนจากบรรพบุรุษยางพาราและปาล์มน้ำมันกลายเป็นพืชเศรษฐกิจของคนแถบนี้มาเป็นเวลานาน ซึ่งเพียงพอจะทำให้เกษตรกรบางรายกลายเป็นเศรษฐีได้ด้วยความขยันและความอดทนกับชีวิตเกษตรกรบนผืนดินบ้านเกิดของตัวเอง แตกต่างกับชาวบ้านบางคนที่เลือกวิถีทางอื่นสร้างรายได้ให้กับตัวเองแต่เชื่อไหมครับว่าสุดท้ายบั้นปลายชีวิตของคนส่วนใหญ่ในแถบนี้ต้องหันหน้ากลับมาพึ่งพาความเป็นเกษตรกรเกือบทุกชีวิต ซึ่งถ้าหากถามเหตุผลคงมีคำตอบไม่ยาวนักเพราะคงเป็นความรักความผูกพันที่สร้างความสุขให้เกิดขึ้นบนผืนดินบ้านเกิดแต่ละครอบครัว สองสามีภรรยาครอบครัวสุดารีชาวบ้านในตำบลแห่งนี้กำลังเก็บหอยน้ำจืดที่เลี้ยงไว้เพื่อสร้างรายได้เสริมในสวนปาล์มของพวกเขาอย่างมีความสุข ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของต้นปาล์มกว่า เจ็ดสิบ ต้น ที่กำลังให้ผลผลิตราคาแพงกับทั้งคู่จากรูปแบบเกษตรดินดีแต่เชื่อไหมครับว่ากว่าภาพความสุขที่เห็นอยู่นี้จะเกิดขึ้นได้ชีวิตของพวกเขาต้องผ่านอุปสรรคจากงานรับจ้างต่างถิ่นมาเกือบครึ่งชีวิตก็ว่าได้ ในอดีตทั้งคู่มีอาชีพรับจ้างติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าและจานดาวเทียมทั่วประเทศซึ่งแน่นอนว่าการเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ทำให้เหนื่อยล้าสำคัญกว่านั้นคือต้องเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนจึงทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจวางมือจากอาชีพที่ทำมาเกือบ สามสิบ ปีก่อนจะกลับมาทำเกษตรบนผืนดินเกือบ ห้า ไร่ที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษในยามบั้นปลายของชีวิต
ทำงานก็แก๊กก็แก๊กในภายในบ้านรับเหมา รับ พวกประปาบ้างไฟคว้าบ้าง ติดจานดาวเทียมบ้าง เมื่อก่อนไปไกลๆตอนนี้ผมก็หยุดแล้ว มันปลายชีวิตแล้วมันเหนื่อยอ่ะ อยู่อยู่กับบ้านดีกว่าพร้อม หน้าลูกหน้าเมีย ก็แก๊กอยู่ตามหลังบ้านเนี่ย ป่าปามอะไรสองคนแฟนก็ ดินมัน ไม่ค่อยดีเหมือนแถวอื่นเพราะมันเป็นดินเหนียวแล้วก็ทรายร่วนเลยทางนี้ มันน่าจะเป็นดินทะเลมาก่อน ตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็อยู่พอขุดลงไปมันเจอหอยอะ เป็นทะเลเพราะมันเป็นคลื่นเป็นลูกโคกอยู่ เป็นแอ่งๆอยู่ ครับเหมือนคลื่นสาดมาตั้งไว้ มันลองปลูกดูอะ ทดลองปลูกดูแต่มันก็ได้ผลนี่ ดูแลเอาใจใส่เอาได้ผลดี มัน สามปีเราก็ได้ผลแล้ว แต่ลูกมันไม่เท่าไหร่ทลายไม่เท่าไหร่เล็กๆสามสี่กิโลห้ากิโลทลายหนึ่งโอ้ยดีใจมากเลย <laughs> ตอนนั้นปาล์มมันราคา ตอน ปาล์มเล็กๆตอนนั้นสามปีนะ ราคาได้ ตั้งกิโลละสิบสองบาท
ด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นจนย่างเข้าสู่วัยชราทำให้ทั้งคู่ปฏิเสธที่จะเดินทางไกลไปรับจ้างเหมือนในอดีตโดยอาชีพที่พวกเขาเลือกนำมาสร้างรายได้ให้กับครอบครัวคือการปลูกปาล์มน้ำมันและมะนาวซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนแถบนี้ ลำคลองถูกขุดแทรกพักน้ำในสวนปาล์มน้ำมันจนผืนดินกลายเป็นแหล่งชุ่มน้ำ ต้นปาล์มน้ำมันปลูกเรียงเป็นแถวยาวริมคลองให้ผลผลิตมาแล้วหลายรุ่น แต่ด้วยสภาพเป็นดินเหนียวจึงทำให้ครอบครัวนี้ต้องหาวิธีการลองผิดลองถูกเพื่อปรับปรุงดินของตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง เดิมทีผืนดินแห่งนี้ไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนกับปัจจุบันเนื่องจากเป็นดินเหนียวที่ไม่ดูดซับน้ำเข้าสู่ดิน ทำให้ต้นปาล์มดูดน้ำไปใช้ผลิตอาหารให้กับตัวมันเองได้น้อยกว่าที่ควรกระทั่งทั้งคู่ตัดสินใจขุดคลองพักน้ำเพื่อหวังว่าจะสร้างความชุ่มชื้นกับพืชพันธุ์แต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่คิด คลองพักน้ำเป็นผลดีเพียงทำให้พวกเขาสามารถตักน้ำรดต้นปาล์มได้ง่ายขึ้นเท่านั้น แต่ด้วยสภาพดินที่เหนียวประกอบกับการใช้สารเคมีบำรุงผลผลิตอย่างหนัก ส่งผลให้น้ำในคลองพักมีสารเคมีตกค้าง จนส่งผลกระทบกับทั้งคู่และสัตว์น้ำในคลองพัก ที่สำคัญกว่านั้นคือผลผลิตกลับลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องจนไม่คุ้มทุน
เป็นดินเหนียวปนทราย ทรายก่อนเลยอันนี้ ปลูกยางไม่ได้ครับมันมันดินผิดกับทางใกล้ๆภูเขาทางนู้น ดินนี่เป็นทรายก่อนไม่อุ้มน้ำถ้าไปทางข้างหลังบ้านไปมันก็ มันเป็นเหนียวดินเหนียวปนทราย เจริญเติบโตดีปาล์ม เพราะว่าน้ำอุดมสมบูรณ์ตรงนั้น ครับ ไม่เหมือนทางข้างบนเป็นดินทรายก่อนทางนี้ ไอ้นู้นดินมันอุ้มน้ำด้วย ปลาก็ได้กินอยู่ มีปลาตามในในคูร่องอะนะ ร่องคูอะ มีปลา ปลา ปลาช่อนปลาไหลมีหอยไอ้จุ๊บหอยขมหอยอะไรนะ ก็ได้กินอยู่ เมื่อก่อนก็มาซื้อ หอยอะ หาขายได้ ก่อนหน้าไส้เดือนก่อนหน้านี้ไส้เดือนมันไม่มีนะ แต่พอผมมาใช้ทอดนั่นนะ มี เริ่มตั้งแต่ปลูกปาล์มมาเลย ปลูกทีแรกเอาทอดมาลองก้นแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆตลอดมาตั้งแต่นั้นเนี่ย
ดินในพื้นที่นี้เป็นดินที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าดินน้ำซับ เนื่องจากมีความชุ่มชื้นมาก ซึ่งบางจุดจะมีน้ำขังจนถึงขั้นต้องยกพื้นที่ให้สูงจากระดับน้ำเพื่อป้องกันปัญหาพืชตาย กระทั่งเมื่อสามปีก่อนหน้านี้ ทั้งคู่ได้ศึกษารูปแบบเกษตรดินดี ก่อนจะนำมาใช้กับผืนดินชุ่มน้ำของตัวเอง เป้าหมายของฉันในวันนี้ คือการปลดความทุกข์ใจ ของเกษตรกรไทย ให้หมดไปจากผืนแผ่นดินนี้ ความเจ็บช้ำ คราบน้ำตา ฉันเคยเป็นมาก่อน ส่งมือมาให้ฉัน เรา จะเดินไปด้วยกัน พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่
เคยแปรเปลี่ยน ความสุขของฉัน นั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ นับเวลาจากนี้ จะพลีกายใจและวิญญาณ ให้กับเธอเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิต เป็นพันธกิจรับใช้ ผู้ให้ชีวิต
สนับสนุนโดย บริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี เพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์ บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย เรื่องราวความสำเร็จจนกลายเป็นเศรษฐีสวนปาล์มน้ำมัน ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เชิญติดตามรับชมและรับฟังต่อกับ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนดินที่ดีสร้างเศรษฐีสวนปาล์มได้ในตอนต่อไป
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานจมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช
ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช คุณเลิกใช้เคมี เพราะคุณเชื่อในดิน
ใช้เคมีเนี่ยน้ำมันเขียวจริงๆ
แต่แล้วคุณก็วอกแวก
ทำไรอ่ะ
คุณเริ่มสับสน หน้ามืดตามัว จะซื้อ ซื้อแล้วคุณก็เป็นหนี้ คุณต้องเชื่อในดิน เชื่อในดิน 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 เชื่อในดินที่ดี ทอช